สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับแอป Coin Attack นั่นเองเราก็สะสมเหรียญมาเยอะพอสมควรแล้วนะก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับถ้ากราฟไม่เด้งขึ้นนะครับเราก็จะได้เหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สิบห้า เหรียญนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนั่นเองนะก็น่าจะไม่เด้งขึ้นนะทุกคนสำหรับตรงนี้เราก็จะได้คูณอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับสำหรับการคูณของเรานั่นเองนะเราก็สะสมเยอะพอสมควรอยู่นั่นเองมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะหลังจากมีการอัปเดตมาใหม่นะก็มีการเพิ่มเหรียญเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับจะแลกได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองปกติแลกได้ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูกันนะครับนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะทุกคนว่าเราจะได้ไหมจะได้หรือเสียนั่นเองนะทุกคนเราก็ลงไปอยู่ที่ สี่หมื่น เจ็ดพันสามร้อย กว่าเหรียญนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะได้ไหมหรืออีกอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าวินะครับมาดูจะบวกเพิ่มเยอะไหมนะหรือเราจะไม่ได้เลยนะทุกคนก็ต้องมารอดูแล้วกันอีกเก้าวินะครับประมาณสิบกว่าวินะครับมาดูกันดีกว่านะว่าจะได้เยอะไหมนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็จะ balance กันระหว่างขึ้นกับลงนะทุกคนเราก็จะได้เหรียญจากฝั่งด้านบนนะอ่านี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับกดคลิกดูผลลัพธ์นะครับมาดูกันว่าจะได้เยอะไหม ตรวจสอบดูผลลัพธ์ยังไงอะทุกคน ได้ไหม จะได้ไหมเนี่ยอ่ามาดูมาดูผลลัพธ์กัน กดคลิกดูผลลัพธ์กำลังตรวจสอบผลลัพธ์อยู่นะครับอ่าก็น่าจะตรวจสอบนานพอสมควรอยู่อ่านี่ตอนนี้เหรียญเด้งขึ้นมาไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันนะครับตรวจสอบดูผลลัพธ์ตรวจสอบได้ไหมทุกคน มีตัวเก่าอ่านี่ตัวเดิมที่ผมเล่นได้นะก็บวกเยอะไปอยู่เยอะมากเลยนะทุกคนบวกเพิ่มไปอยู่ที่ เป็น สามพัน กว่าคะแนนนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้ก็บวกเพิ่มเยอะอยู่นะตอนนี้ก็นี่ตัวที่ผมได้ทำการเล่นไปนะจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญนะบวกเพิ่มมาเยอะมากๆนะตอนนี้ก็ ใครที่จะทำการเล่นก็ลองพิจารณาดูดีๆหน่อยละกันสำหรับใครที่ทำการเล่นนะก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญนะครับก็ทำการกดคลิกเสร็จสิ้นได้เลยนะตอนนี้เหรียญของเราบวกเพิ่มมาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญแล้วโอ้โหเยอะมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกระดานผู้นำกันบ้างนะมาดูกระดานผู้นำกันบ้างใครเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมน่าจะเป็นอันดับที่ โอ้โหอันดับที่สิบเจ็ดทุกคนตอนนี้อันดับที่สิบเจ็ดนะสำหรับใครที่เป็นอันดับหนึ่งก็เม้นหน่อยละกันโอ้โห สี่แสน กว่าเหรียญอันดับหนึ่งได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูของขวัญอ่านี่ของขวัญนะก็สำหรับใครที่จะเป็นอันดับหนึ่งนะโอ้โหนี่ อันดับหนึ่งได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าเหรียญ อันดับสองได้อยู่ที่ สามหมื่น เหรียญ แล้วก็อันดับสามได้อยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะ สำหรับใครที่เป็นอันดับหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ เหรียญมีการผันผวนเยอะไปพอสมควรอยู่นะ นี่พวกนี้นะก็เป็นเหรียญ Ethereum นะกับ ยู เอส ดี ที มาเป็นรอบเป็นรอบนะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันรอบนี้ โอ้โห นี่รอบนี้คูณสองทุกคน คะแนนคูณสองไปเลยนะ คะแนนคูณสองไปเลยนะ รอบนี้ก็ถือว่าบวกเยอะไปพอสมควรอยู่นะครับ คะแนนของผมสะสมไปเยอะพอสมควรอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะในคลิปหน้านะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนสำหรับการถอนละกันนี่สำหรับการถอนตรงนี้ใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะ แต่การลงเหรียญตรงนี้เพื่อนๆก็ลงแบบมีสติหน่อยละกันนะทุกคน เพราะเกมนี้เป็นเกมฟรีสำหรับใครที่สงสัยนะ พี่ การเติมเงินมีไหม ตรงนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวกดคลิกเติมเงินให้เพื่อนๆดูนะ ว่าจะเป็นยังไง กดคลิกเติมเงินเลยนะ นี่สังเกตดูนะ ก็จะขึ้นโฆษณาให้เราดูนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ทำการคิดว่าจะเติมนะ ก็ คิดใหม่นะทุกคน เกมนี้ไม่มีการเติมแค่มีการดูวิดีโอเพิ่มเติมเท่านั้น สำหรับรอบนี้ก็บวกเยอะไปพอสมควร เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ยู เอส ดี ที เดี๋ยวเราจะลองเล่นลองดูหน่อยละกัน น่าจะบวกเยอะไปพอสมควรนี่ คนนี้ โอ้โห เยอะมากๆ เฮ้ย นี่สามารถดูประวัติได้นะทุกคนสามารถดูประวัติได้นะ ก็บวกเยอะไปพอสมควรอยู่ บางคนก็เล่นได้ไม่ได้บ้างนะ ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณาดูดีๆ และกันสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะ ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรอยู่ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ